นิวรณ์ มันสกัดกั้นไม่ให้จิตแจ่มใสหลุดพ้นอิสระ มันครอบงำย่ำยีให้หม่นหมอง ให้สูบซีดเศร้าหมองทุรนทุรายกระวนกระวายเนี่ยมีอยู่จริง แต่ไม่เคยสนใจ รู้สึกรำคาญบ้างก็ปัดทิ้งไปโดยไม่ต้องสนใจมันก็มีอยู่เป็นธรรมดา คือมันไม่ถูกแก้ไขนี่มันไม่ถูกครอบระงับเสียนะ นั้นถ้าไม่รู้จัก สิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่มีทางที่จะรู้ว่ามันมีปัญหา เพราะชีวิตมีปัญหาที่ต้องแก้ไข คือความทุกข์นั่นแหละ เมื่อแต่ความทุกข์ ผิวเผินอย่างนี้แต่มันมีอยู่จริงนะมีอยู่ทั่วไปนี่ก็ไม่รู้จัก นั้นขอไปรู้จักตัวจริงมันก่อนเถอะ พอนิวรณ์ตัวที่หนึ่งมันรบกวนอย่างไรตัวที่สองรบกวนอย่างไรตัวที่สามรบกวนอย่างไรตัวที่สี่รบกวนอย่างไรตัวที่ห้ารบกวนอย่างไร ศึกษาจากของจริง ไม่ใช่จากหนังสือ หนังสือมันก็อยู่ในหนังสือพวกเรียนนักธรรม มันก็ไม่รู้จัก เพราะมันไม่เรียนอย่างหนังสือเรียนอยู่ในหนังสือ ให้มันเรียนนักธรรมจนตายมันก็ไม่รู้จักนิวรณ์ห้าประการ ท่านว่าแต่มันจะมาเรียนที่ตัวจริงของนิวรณ์นะ ที่มีอยู่ในจิตใจนะนี่จะเริ่มต้น จับตัวได้ มันจะมีปัญหาที่แท้จริงที่จะศึกษาแล้วก็ต้องดับให้ได้ เดี๋ยวนี้ก็จะ บางคนจะคิดโอ้เรื่องธรรมดาสามัญขี้เกียจฟังง่วงนอนแล้ว เพราะเรื่องธรรมดาเกินไป ง่วงนอนจะแล้วไม่อยากฟังแล้วนี่ก็ก็เป็นได้นะ แต่คุณไปคิดดูเลยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันมันจริงสักเท่าไหร่ ที่มันเบียดเบียนมนุษย์และเรานั่นแหละเป็นผู้ถูกเบียดเบียน เสียความรู้สึกทางเพศนะเสียความรู้สึกทางหงุดหงิดไม่ชอบอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก็จิตหดหู่ตกต่ำกระปลกกระเปรี้ย ไม่มีกำลังใจ ชีวิตไม่แจ่มใส เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านจนเป็นบ้า แล้วก็ลังเลอยู่ตลอดเวลานี่ว่ามันจะดับทุกข์ไหมมันจะพ้นทุกข์ไหมมันจะปลอดภัยไหม ถึงเรียนหนังสือจบแล้วมันก็ยังปลอดยังยังลังเลจะไม่มีงานทำ มีงานทำแล้วมันก็ยังลังเลว่ามันจะต้องตกงานหรือมันจะมันเป็นเรื่องที่ลังเลอยู่เรื่อยไป ก็รบกวนกันตลอดชีวิตเลย ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มีมารบกวนเราจะสบายสักเท่าไรเราจะสบายสักเท่าไรนะ ขอคิดดู